หลังเล่นน้ำสงกรานต์ทำยังไงดี หนึ่งรีบอาบน้ำสระผม เร็วๆเลยเร็วๆเร็วๆ แกะผม อาบน้ำเองได้แล้วนะคะ หนูยิ้มหนูแย้มสิบเอ็ดขวบแล้ว <laughs> ผมตั้งเลยสองแง่งเป็นเขากวางล่ะ เฮ้ย สองรีบเปลี่ยนชุดที่ระบายอากาศได้ดี สามรีบเป่าผมให้แห้ง เป่าผมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สี่จิบน้ำบ่อยๆไม่ต้องรอให้หิว ห้าอยู่ในบ้านที่อากาศถ่ายเทสะดวก หกไม่เปิดพัดลมเข้าหาตัว เดี๋ยวจะไม่สบายนะคะ หลังเล่นน้ำเสร็จอย่าลืมทำตามหนูยิ้มหนูแย้มนะคะ บ๊ายบาย